ครับช่วงบ่ายๆเนาะครับเนาะทางช่องก็ได้มาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาครับกามาพอดีครับมาพ้อกับแม่สุขสมปองครับเพิ่นได้นำนำน้ำมาถวายปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาครับเพิ่นก็มีโชคมีลาภอยู่กับปู่เฮาตลอดครับ ถูกแทบทุกงวดก็ว่าได้ครับงวดนี้ก็มาติดตามว่าปู่จะให้โชคให้ลาภคุณแม่สุขสมปองตัวใดก็ติดตามไปพร้อมกับทางช่องครับ
นำน้ำนำในมาถวายปู่ เออ หามาบอก ถึงมองปู่ตา เออมือนี่แหละออกได้เนาะหามาลูกนะ
จ้า
เออ หาอีนั่งล่ะ เออเอาอีหนังมาถวายก็พอกระดูก
เอาน้ำมาถวายจ้าปู่
เอาหน้ามาถวายทิพเก่าค่ะ
สิบห้า
ทิพเก่าค่ะ
โอ้สิบเก้า
ทิพหาว่าแมงว่าพอทิพหาว่าแมงทิพหาว่าแมง
สาธุ
จะว่าเราพอทิพหาว่าว่าแมงมันออกทำที่ว่าได้ อีพอแค่เคยเป็นได้ว่าฉันกูรังข้อ เอาน้ำมาถวายทิพหาแต่ว่าพอต่อคือจะทิพเก่าซะเนาะ
จ้า
มาจังหรือเด้อ เนาะ มาจากถึงไม่โฉกไม่รักไม่โฉกไม่หมายเขาได้หรือเมื่อต่างหากแต่ว่า
จ้า
ถ้าสิบเก้าพอดีนะลูกนะ
จ้า
สิบเก้าพอดีนะลูกนะ เออน้ำใช้ใจจริงเอาน้ำมาถวายพอให้จะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อ
จ้า
ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาไหลมาคือจังน้ำจาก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 ไหลเข้ามาแล้วลูกเด้อ
สาธุ
เอออย่าอึดรู้อึดกินนั่นแหละไม่ได้แรงน้ำใจ คำว่าน้ำทั้งน้ำใช้ใจจริงนะลูกนะ
ค่ะ
มีทุกอย่างคำว่าน้ำได้ช่วยคนข้างโลกกุระน้ำก็ได้ ขั้นบ่มีน้ำคนตายนะลูกนะ
จ้า
บ่มีน้ำแม้แต่น้ำร้าย น้ำตา น้ำใจ น้ำเราน้ำใช้ใจจริงทุกสิ่งทุกอย่าง มากราบคารวะพ่อมือนี่เอออยากมาขอพ่อจากพ่อนะลูกเนาะ
จ้า
ถามว่าข้อเค้งเว้นหายว่ามีแล้วลูกเออ
จะมีโชคบ่พอ
ถามหาโชคหาราบหาโชคหาหมานได้จากตัวแกมาเอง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  ใช่ไข่โรคมากว่าค่ะพ่อมึงมีไข่โรคถึงหมานหมานพ่อมึง
จะ
ไข่โรคถึงหมานได้มึง
มานบ่พอ อืม
อาหารเย็นใช่ไหมอีกนางแตงโม
จ้าปู่
เออ แกใช้โรคขั้นหนึ่งอย่างมากมาถึงโชคถึงหมานบ่พอหมานค่ะตัว ดูดากมันอะไร ดูถ่ายโรคนั่นเด้อ
อาหารเย็นดิปู่
อาหารเย็นหรือจะกินมื้อไหนก็ได้แล้วแต่อยากอยากจะกินแล้วแต่ใจ
อืม
เพราะว่าแกหนังแกนั่งมาถวายมากับตังไม่ดีนะนะ
วันที่สิบหกเป็นตะมานมาละพ่อ
วันที่สิบหกถือได้โชคได้ราบรู้ได้หรือเปล่า ถือได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาโชคมาหาพอพอขี่อ่ะพอขี่ให้ค่าเติมน้ำมันรถคือละ
สาธุ จ้า
เติมน้ำมันรถขั้นหนึ่งละขั้นแกงหนังมาก
ว่าหันไปห้องสักค่ะ รถ
บ่ห้องจังได้ มาหาพอกับห้องกากกากใส่ตัวของรถมีรางวัล
ตัวนี้บ่แม่
แม่น
ห้องกากกากตัวสิ
แม่นค่ะ
อืม
เจ็ดสามห้าเจ็ดอะไรนะ
อืมน่าน่ะน่าน่ะพิจารณาเบิ่งแล้วเด้อ
ห้องดีดี
เจ็ดสามห้าเจ็ดแม่นบ่
แม่นจ้า
มีเกตทั้งสองตัวเนาะ
แม่นจ้า
อืมรถคันนี้มีเกตทั้งสองตัวเนาะอืมรถนำโชค รถนำราภ
สาธุ
รถนำน้ำมาถวายพออืม เจ็ดสาม
ห้า
ห้าเจ็ด รวมกันเป็นเลขเจ็ดกี่ตัว ขักไงนะ
เจ็ดสี่ตัว
มันก็ดูนั่งห่างละมันก็ดูนั่งห่างละก็ยังว่าพญานาคมันไม่เกิดพญานาคครูมันไม่เกิดเข้าใจแล้วไปดึง
เออ
ครับผม
เท้าหน้าเท้าหลังเลยไหนพอว่า
เจ็ดสาม
เท้าหน้าเท้าหลังว่าทางเท้าสองเท้าหน้าแล้วถือว่าหูจักหรอกจังมันอีหนัง ก็แล้วแต่พิจารณาสิ
เจ็ดสามห้าเจ็ดนะปู่
โชคไผโชคมากเนาะ
ครับผม
ถามรักอีนั่งราน้ำน้ำน้ำในมาถวายพอสิได้โชคได้ราบรู้แล้วเด้อโชคก้อนโตกำลังจะเข้ามา
จ้าสาธุ
บ่เป็นหนังหรอกเขาแค่เวลหายว่ามึง
อันจะถามมัน
อืมจะครับค่อยป่วยว่ะเป็นหนังหรอกงวดนี่ว่าดูหรอกว่าสิจัดจักบาทอยู่
พ่อเพิ่นเข้าโรงบาลไหม จัดซุงวดเนาะ
จัดทุกงวดถ่ายก็มีหลาย
อืม
ถ่ายเงินเก่ามีหลายเว้อมึง มีหลายรางวัลแล้วลูกเลขท้ายถามตัว
ขายหนึ่งเก้า
ครับ
มีหนึ่งเก้านะ นะจะบอกให้นะ
มีหนึ่งเก้า
มันมีหลายรางวัล
เลขท้ายสามตัว
มันมีหลายรางวัล
เขาก็จับใส่เอาเนาะ
เออแต่ว่าสำหรับรถอีนั่งหลาแกหน้าแกไม่ไม่พอมีรางวัลใหญ่แล้วเด้อ
จับใส่
ครับผม
แม่นบ่ปู
มีรางวัลใหญ่นะลูกนะ อืมมันมีรางวัลใหญ่ซ่อนอยู่ตรงนั้น
โอ
วันที่สิบหกนี่บ่ปู
้
แม่ลูกแม่
สาธุ
มันช่อนลูกหันมาเออใจบุญพื้นท่านพญานาคมานำจากวัดสององค์ คักแน่นะ
อืม
อยากมาหลาย เอาน้ำเอาน้ำมาถวายอีพอว่าค่ะ มาขอโศกขอราบขอโศกขอน้ำขอพ่อจากอีพอ
ประมาณนั้นแหล้วบ่ได้สองงวดแล้วเด้
ได้คือแบบลูกเออประชาสองหวดผู้ละคนสิบหวดเขายังพระเราได้อยู่ ของอีนางหลาเขาจะบ่าสองหวด
จ้า
หวดที่สามไปเลย
สาธุ
มาหาพอกับไรจังไง
ถูกมาเป็นปีแล้วซั่นปู่
มาขอปู่ล่ะ
เออ
มา
ถูก
ถือว่าปีปีเขาต้องไปถือท้องว่าอะไรเขา
อยู่เรื่อยนั่นล่ะ
ครับผม
กินน้ำจักนอนจะทำทาว่าถือนะ
<laughs> <chuckles>
อืม
ทำทางว่าถือจักสองงวดเนาะ
ตาบ่ถูกติ
ครับ
งวดที่สามเอาปังปังเลยผัดว่านะอืม
จ้า
สมได้คือใจทางทางพุทธศาสนานะลูกเนาะ
จ้า ก็เฮ็ดอยู่เรื่อยล่ะปู่
ได้ช่วยกันช่วยช่วยกันทางดีแล้วเรา
จ้า
ดีแล้วนะลูกเด้อที่จะเริ่มจะเริ่มดูดอกพ่อที่ห้าขึ้นไปเรื่อยๆอืม
จ้า ก็เฮ็ดไปนำปู่เรื่อยเรื่อยอยู่
ท้าวเวสสุวรรณอืมท้าวเวสสุวรรณกำลังสิทางนะลูกเนาะประตูโขงใกล้จะถึงแล้ว
จ้า
พร้อมทั้งพญานาคพญานาคหนึ่งคู่หนึ่งเขียนอืม
หนึ่งคู่หนึ่งเศียร
หนึ่งเขียน
มีเศียรคู่หนึ่ง
มีคู่หนึ่งอืม
คู่หนึ่งก็สอง
แบบไรแบบไรโชคไผโชคมามันอยู่มังหันละมันมันถือออกมันก็อยู่มังหันละ
<laughs>
ปู่
มังออกมังเข้าก็อยู่ประตูนั่นแหละยิ้มอย่ามาปูมาปีหลายเถอะสังเกตเอาได้เถอะอืม
ประตูไส <chuckles>
ประตูช่างเสยติปู่
กับประตูนั่นก็ประตูเข้าประตูออกอืม
ประตูเข้าประตูออก
กับพิจารณาอะไรไหมคันว่ามีประตูมันคือเข้าอะไรมันคือได้มา
ประตูโขง
ครับ
ได้สมบัติพัฒฐานเลยอืมก็สังเกตจากประตูนั่นแหละ
ครับ
พญานาคสององค์มีมือเขียน
ค่ะ
พญานาคคู่หนึ่งนะว่าง่ายๆคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งมีเกียรติเนาะปู่เนาะ
หมาพญานาคกันยังว่ามันไม่เก๋คันว่าไม่เก๋เขาเอิ่นเอียงเอิ่นปลาไหล
ครับผม
เอิ่นปลาดุก
ครับ
เข้าใจ
เข้าใจอยู่ปู่
มันเป็นจังสัน
ปู่นิมนต์รับขัน เอฟ ซี แหน่ปู่
เออว่าจังสีไข่แวว่ามันถือเอิ่นถามเลย
<laughs> F
พ่อกำลังเบาก็รัก
เอฟซี ร่วมทำบุญปู่
อืมอ่ะให้แต่เริ่มแต่เริ่มว่าลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาให้กิจการงานพวกลูกพวกร้านให้แต่เริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อเฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อได้ก็ให้ได้ให้ได้ทุกผู้ทุกคนชมอยากเฮ็ดอยากทางบุญเนาะลูกเนาะ
สาธุ
ให้ได้ทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อร่วมกันร่วมกันอืมห้อยแขนกันไปผู้ละหาราศีพอผู้ไม่หน่อยก็ว่าเป็นหยังอนุโมทนาสาธุน้ำเขาก็ได้บุญได้ลูก
จ้า สาธุ
อืมบ่มีเงินก็ได้บุญเพราะว่าใจเป็นกุศลใจศรัทธานะลูก
ครับ
ยกมือใช้หัวเอาแล้วลูกเด้อเห็นมันแห่ต้นเงินต้นข้ามโอ้ยพวกขาอยากเคยได้อีพอบ่มีเงินมีข้ามอืมมีแต่ใจนั่นแหละเออขอข้าระวะขอโถขอรับก็ได้รู้ได้ลูกได้คือกันแล้วลูกเด้อสำหรับผู้บ่มีแต่บ่ได้แรงน้ำใจเด้อ
สาธุปู่ ครับ
อืมน้ำใจอันเป็นกุศล
เห็นแต่คลิปก็ยกมือสาธุซุคลิปนั่นล่ะ
อืม
คันเห็นก็ได้ปู่
น่ารักลูกดีแล้วดีแล้วเฮ็ดไปลูกเฮ็ดความดีทางความดีทางไปแล้วลูกเด้อบุญคือได้หนุนทรงเฮาอืมบ่แม่นบ่แม่นผ่านมือผ่านหน้าก็ได้รักคืออีนางรักเคยสะสมทางบุญมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วลูกเด้อเคยเฮ็ดเคยทางมาทางบุญใหญ่แล้วลูกทางมาเรื่อยๆจนมาปัจจุบันค่ะได้พาลูกพาร้านได้เฮ็ดได้ทางอืมทางบ่ทันแล้วตั้งแต่เก่านั่นล่ะ
จ้า อื
อื
ม
ทางว่าท่านไร ถึงอายุไขก็เลยตายก่อน
โอ้คนแล้วมาสั่งต่อ
กลับมาถางมา
อืม
ตั้งแต่อายุไขเพิ่นจะกี่หูจักบอกดิ
บ่ปู่
เอาอายุเพิ่นก็หลายอยู่ดิ
ครับ
อายุตั้งตั้งแต่เก่ามันบ่ตั้งแต่เทินเก่าตั้งแต่เทินเก่าตั้งแต่เป็นครูบาอาจารย์
ครับ
ได้ร้อยเก้าปีคุณละ
ร้อยเก้าตีปีติปู่
อืม เพิ่นได้ร้อยเก้าปีคุณเด้ จังถึงอายุไขจังเกิดมาเกิดเป็นมนุษย์ละอืม
อืม
จังไรมาพาลูกร้านเธอขางอีกแล้วลูกเริ่ม
ครับ
ขางปีนี้ขาดมือให้มันแล้วว่าจ้ะ ขาตะกองขางบ่แล้วอายุไขเมื่อกองร้อยเก้าปี อืม เคยถางพระชมบุญมาตั้งแต่เก่าแล้วลูกเริ่ม
ครับ
ยังจะเลยก็
ร่างล่ะ บุญหลาย จังไรมากกลับมาถางอีกอืม ปกติพ่อกับเบาๆให้คนฟังบอกมือนี่จักเป็นจังไรเสียอีร่างหลามา พ่อกับ